บริษัทลงทุนเสียเงินจ้างโค้ชจ้าง training ซื้อหลักสูตรมาให้เรียนดีๆ แพงๆ แต่ sales train แล้วนิ่ง ทำไมนิ่งไม่เก่งเหมือนกับที่อบรมหรือ training มา ผมถามกลับถ้าผ่านการเรียนอบรมมาแล้วทุกคนจะต้องเก่ง อย่างนั้นเด็กทุกคนในประเทศไทยก็ต้องได้เกรด สี่ ถูกไหมครับ การทำอย่างไรในการ training ให้พนักงานขายมีประสิทธิภาพได้จริง ผมว่าคงไม่ใช่แค่เอานั่งฟังนะอ่าเสร็จแล้วทุกคนไปทำคงไม่ใช่มั้งครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเด็กทุกคนเข้าเรียนแล้วต้องได้เกรดสี่ทุกคน process ในการเรียน เค พี ไอ ในการที่จะเข้าประชุม สิ่งสำคัญที่สุดมันคือ passion ครับทำไมต้องตั้งใจเรียน ถ้ามันไม่อยากเรียนไปแต่ไม่อยากเสียเวลาเปล่าๆ ท่านต้องควบคู่ด้วยกันด้วยการ coaching นะครับ การจัดหลักสูตรที่ดี แล้วก็การสร้าง passion ให้เห็นประโยชน์ของหลักสูตรที่อยากจะเอาไปปิดการขายต่อ
โฟกัสลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบ ที่จะทำให้ท่านเงินเดือนเพิ่ม เติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วพบกันในงานสัมมนา